สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้อิฟทำคลิปตัวอย่างนะคะ ลูกค้าที่ทำประกันสุขภาพของ เอ เอ เนี่ย เมื่อเข้ารับการรักษา เอ เอ เนี่ยจ่ายผลประโยชน์อย่างไรนะคะ เรามาดูเคสตัวอย่างกันค่ะ กรณีตัวอย่างนะคะ คุณวินัยเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เป็นหัวหน้าครอบครัวทำประกันให้กับตัวเอง แผนประกันสุขภาพเนี่ยจะเป็น เอ เอ Health Happy นะคะ ซึ่งเป็นแผนเหมาจ่ายค่ารักษาอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ค่าห้อง สามพัน บาทชำระเบี้ยประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทต่อปีนะคะ เคสก็คือคุณวินัยเนี่ยได้รับการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ เข้ารับการรักษาตัวที่ในโรงพยาบาลก็คือ เก้า วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเคสผ่าตัดเนี่ย ค่าใช้จ่ายหลักๆจะมีอยู่ สี่ หมวดนะคะ ซึ่งหมวดแรกเนี่ยจะเป็นค่าห้องค่าอาหารนะคะ หมวดที่สองจะเป็นค่าบริการทางการแพทย์ ค่าน้ำเกลือ แล้วก็ค่ายากลับบ้านนะคะ หมวดที่สามจะเป็นค่าผู้ประกอบวิชาอาชีพเวชกรรมแพทย์นะคะ ตรวจรักษานะคะ แล้วก็หมวดที่สี่เนี่ยจะเป็นค่าผ่าตัด ซึ่งบิลค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ทั้งหมดที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประกันสุขภาพของ เอ เอ Health Saver แบบเหมาจ่ายนะคะ ซึ่งประกันชีวิตหลักอะค่ะ ทุนประกันจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ เบี้ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อปี แล้วก็ตัวแผน เอ เอ Health Saver เนี่ย เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคะ รวมเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อปีนะคะ ที่เราต้องชำระนะคะ ค่ะ หมวดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นค่าห้องตามแผนประกันจะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อวันนะคะ ทั้งหมด แปด วันจะเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เท่ากับบิลค่ารักษานะคะ ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ส่วนค่าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย พักรักษาหนึ่ง รักษาตัวหนึ่งวันเนี่ย ก็เพียงพอเพราะว่าเราไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าในแผนประกันเนี่ยจะเป็น หก เท่าของค่าห้องนะคะ แล้วก็มาดูในหมวดที่สองนะคะ วงเงินที่ได้ต่อต่อการรักษาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ บิลค่ารักษาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท ซึ่งเกินวงเงินนะคะ เราต้องจ่ายเพิ่มส่วนนี้นะคะ ในหมวดที่สองนะคะ แล้วก็มาดูในหมวดที่สามและหมวดที่สี่ค่ะ เป็นวงเงินเหมาจ่ายตามจริงนะคะ ก็คือไม่เกินวงเงิน สี่แสน บาทนะคะ ส่วนบิลค่ารักษาก็คือไม่เกินวงเงินนะคะ เราไม่ต้องจ่ายเพิ่ม แล้วก็มาดูในส่วนของค่าเวชภัณฑ์สอง ค่าเบ็ดเตล็ดอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้คุ้มครองนะคะ ในแผนนี้นะคะ ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็คือ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สรุปแล้วนะคะ ส่วนต่างที่ต้องจ่ายเพิ่มก็คือ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนประกันสุขภาพที่คุณวินัยทำนะคะ คือประกันสุขภาพของ เอ เอ Health Happy นะคะ ซึ่งเป็นแผนเหมาจ่ายนะคะ ค่ารักษาจะอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ค่าห้อง สามพัน บาทนะคะ ประกันชีวิตหลักนะคะ ทุนประกันจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ค่าเบี้ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทต่อปี แล้วก็ตัว เอ เอ Health Happy ค่ะ เบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ รวมแล้วจะเป็น สองห มื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาทต่อปีนะคะ ค่าเบี้ยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ เอ เอ Health Saver เนี่ย ค่าเบี้ยประกันจะสูงกว่าอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ มาดูค่าใช้จ่ายในหมวดต่างๆกันค่ะ หมวดที่หนึ่งนะคะ ค่าห้องนะคะ ตามแผนประกันจะอยู่ที่ สามพัน บาทต่อวัน ทั้งหมดก็คือ แปด วันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เท่ากับบิลค่ารักษาก็คือเราจะไม่ได้จ่ายส่วนต่างเพิ่มนะคะ แล้วก็ห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยก็คือเหมาจ่ายตามจริงนะคะ แล้วก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มเหมือนกัน แล้วก็ในหมวดที่สองนะคะ วงเงินที่ได้ต่อการเข้ารับรักษาจะอยู่ที่ ห้า ล้านบาท ก็คือเหมาจ่ายตามจริง อันนี้ก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มนะคะ หมวดที่สามนะคะ วงเงินอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันนะคะ ก็คือ เก้า วันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ บิลค่ารักษาจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนต่างที่เราต้องจ่ายเพิ่มก็คือ สามพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็หมวดที่สี่เนี่ยเป็นค่าผ่าตัดนะคะ วงเงินรักษาอยู่ที่ ห้า ล้านบาท ก็คือเหมาจ่ายตามจริงนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้จ่ายเพิ่มเหมือนกัน แล้วก็ส่วนค่าเวชภัณฑ์นะสองนะคะ ค่าเบ็ดเตล็ดอื่นๆ ไม่ได้คุ้มครองนะคะ จ่ายเพิ่มอีก สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ สรุปแล้วนะคะ ส่วนต่างที่เราต้องจ่ายเพิ่มคือ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะเนี่ยสรุปนะคะ สองแผนนี้ เอ เอ Health Saver เนี่ย ส่งเบี้ยถูกกว่า แต่ต้องได้จ่ายส่วนต่างค่ารักษาเพิ่มนะคะ ก็คือเยอะมาก ดังนั้นถ้ามองภาพรวมแล้วแผน เอ เอ Health Happy ค่ะ จะครอบคลุมกว่าแล้วก็คุ้มกว่าสำหรับการเจ็บป่วยโรคร้ายแรงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะทำประกันหรือว่าอยากติดต่อสอบถามอีเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่ออีไปที่ ไลน์ แอดได้ที่ แอทไซน์ ดอท ไทย นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อช่องทางติดต่อทางโทรศัพท์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ สี่ เก้า หก หก หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ก็คือขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ